สวัสดีครับนานาวันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับ ทำสโคปแคม แบบข้าง แบบเรียบง่ายครับใช้งบไม่ถึงร้อยครับ จากวัสดุเหลือใช้ที่บ้านก็ทำได้ครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องด้านข้างเลยนะครับ ด้านนี้ก็ส่อง ยิงได้เลย เป็นสโคปแคมบ้านๆครับหาทำเองง่ายๆครับ ก็เป็นเศษกระลัง เหลือที่บ้านครับท่อ พี วี ซี หาได้ตามบ้านนะครับ ที่เหลือใช้นี่เป็นท่อนิ้วครึ่งครับ อันนี้ผมยังไม่ทำสีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ใช้ไม้ก็ได้ครับ จะเป็นไม้หรือว่า เป็นเหล็กก็ได้ครับแต่ผมว่าเป็นไม้ละง่ายครับ ก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมเราชอบใหญ่ขนาดไหนเราก็ เหลาไม้ให้ได้ตามขนาดที่เราชอบนะครับ นี่ก็จะเป็นกระจกข้างใน อันนี้ผมยังไม่ทำสีนะครับตัวนี้ก็ใช้แก๊สครับถ้าบ้านเรามีแก๊สก็ใช้แก๊สลน ก็ไม้เสียบเข้าไป หน้าข้างนี้ก็เจาะรู นี้ผมยังไม่ได้ใส่ เคสโทรศัพท์นะครับพอดีมา รีวิวให้ดูก่อนครับ สีก็ยังไม่ได้ทำเลย ใช้กาวร้อนก็ได้ครับ จอด งบไม่ถึงร้อยครับ แต่กระจกนี่ ถ้าองศาเราเอียงเกินไป มันจะไม่ตรงกับกล้องเรานะครับเราต้องตัดกระจกหาองศาเอา ถ้าเอียงยาว ก็ไม่ได้ กล้องเราจะไม่ตรงนะครับ นี่ครับสโคปแคม งบไม่ถึงร้อย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวตอนไปยิงให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ